สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับช่างแมวนะครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางการดัดท่อนะครับสี่หุ่นนะครับ ทองแดงนะครับ หลายคนก็สอบถามมาว่างอเก้าสูงเก้าสิบยังไงนะครับตอนนี้ช่างแมวก็ แนวคิดใหม่นะครับแหวกแนวก็ท่อใช้ใช้ท่อหนานะครับท่อหนา ท่อเฟกหนาท่อยางหนานี่นะครับ ประมาณนี้ครับ ฉีกนะครับ
ฉีกเลยเหรอ
เอาฉีกตามท่อนะครับ อันนี้ ก็สวมเข้าไปนะครับ ง่ายเลยนะครับช่างแมวไม่ทำอะไรยากอยู่แล้วนะครับ เทคนิคครับ พาเทปนี่เองนะครับ พันต่อนี่กัน ข้างล่างนะครับรอยต่อกัน ผมก็ใช้รอยต่อเลยนะครับ ติดกาวเลยนะครับ ถ้างานระบบถึงจะใช้นะครับ นี่งานบ้านธรรมดานะครับ ท่อหนานะครับกันน้ำหยดนะครับ ช่างแมวลองหลายหลายที่แล้วนะครับ ใช้ท่อท่อบางนี่น้ำหยดนะครับ รัดนี้ให้แน่นนะ นี่ไม่มีอะไรมากนะครับเนี่ย ให้ท่าน ใช้พระเทปนี่แหละครับดึงให้ตึงเลยนะครับ อย่าจะขาดได้นะครับ ดันรัดท่อนี้ให้ตึง เราจะรัดยาวเลยนะครับ ดันให้ทีๆนะครับ ให้ยางแน่นๆเลยนะครับ ย้ำให้แน่นนะครับ เสียดายพระเทปนะครับ ไกลอยู่นะครับ ไม่ลงไกลอยู่นะ เอา กระเป๋าก่อน ไม่ถนัดนะครับ ยาวก็ หนาเนี่ย โอ้โห บนตรงนี้วะเนี่ย โง่ บนแถวนี้นะ ให้แน่นนะครับให้แน่น แน่นนะครับ อ่า ช่างมันจะพันยาวไปนะครับ จริงจะเอาตรง ตรงที่การดัดก็พอแล้วนะ ใส่ให้พิสูจน์ว่าพันเทปเก่งนะ เสียงเข้านะครับ เอาไม่เห่าไม่หอนเลย จะเลยมาเรื่อยๆนะครับยืดมา ตึงนะครับต้องแน่น ให้ดูยาวๆเลย ยาวเฉียวอีกนะครับ เห็นปลายท่อนะครับ หมดแล้วหนึ่งม้วน แน่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ท่านก็ดัดได้เลยนะครับ ใส่ ยางนี่แหละครับช่วย อย่างนี้นะ เทคนิคชาวบ้านนะครับ ตกแต่ง โอเคประมาณนี้ครับ ดัดโค้ง ง่ายไหมครับ <laughs> อาศัยตัวแรงบีบจาก ยางนี่นะครับ จัดสีท่านรัดแน่นยิ่งแน่นยิ่งแน่นยิ่งดีนะครับ